ขายของออนไลน์กันยังไงให้ไม่เหนื่อย แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วด้วย วันนี้คลิปนี้มีคำตอบจ้า OLY MOMMY สวัสดีค่ะ OLY MOMMY มาแล้วค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับนะคะใครที่ขายของออนไลน์อยู่แล้วก็บอกว่าอยากจะขายแบบไม่เหนื่อย เพราะว่าหลาย ๆ คนขายของออนไลน์บอกว่าบางทีก็มีเหนื่อยนะ เพราะว่าบางคนที่แบบสต็อกสินค้าใช่ไหมก็ต้องมีการที่จะต้อง แพ็คสินค้าไหนจะต้องตอบแชทลูกค้าไหนต้องเอาสินค้าไปส่ง แต่สำหรับบางคนที่ไม่ต้องสต็อกของก็จะชิลๆตรงจุดนี้ไป แต่ถามว่าขายเองคนเดียวมันก็อาจจะมีความเหนื่อยล้ากันมากยิ่งหากว่าช่วงที่ลูกค้าถามเยอะๆลูกค้าทักมาเยอะๆใช่ไหมทุกคน วันนี้นะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกับทุกคนกับการขายของออนไลน์ยังไง ให้เราไม่เหนื่อยทุกคน แถมเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วด้วย เทคนิคง่ายๆเลยทุกคน การที่เราจะขายของออนไลน์ให้ไม่เหนื่อยนั่นก็คือ การที่เราไม่ขายคนเดียวจ้า เราควรจะสร้างทีมขึ้นมาช่วยเราขาย หรือว่าจะเป็นสร้างทีมงานหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายในการที่จะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปช่วยกระจายกระจายกระจายบอกต่อๆคนอื่นๆไป ดูอย่าง 7-Eleven เป็นตัวอย่าง 7-Eleven ทุกคนดูมีตั้งกี่สาขาใช่ปะเขาไม่ได้ขายคนเดียวนะทุกคน เขาช่วยกันกระจายสินค้าออกไปยังสาขาของเซเว่นแต่ละสาขา ถ้าวันนี้เราทำได้แบบนั้นบ้างล่ะ การขายของเราเราก็จะไม่ต้องตอบแชทคนเดียวถูกป่ะทุกคน คนที่มาช่วยเราขายก็จะช่วยเราตอบแชทสร้างรายได้ให้กับทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเราเพิ่มเติม แล้วแน่นอนเราประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วเพราะอะไร เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ขายคนเดียว ถ้าปกติเราขายคนเดียวเราขายสมมติเราขายได้วันละ 50 ชิ้น ถ้ามีคนมาช่วยเราขายคิดดูวันหนึ่งเราจะขายได้กี่ร้อยกี่พันชิ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่ที่เราควรจะหาคนมาช่วยเราขาย ใครที่แบบว่าสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาใช่ไหมก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวแทน ตัวแทนรายย่อยรายใหญ่ก็ว่ากันไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาก็มาช่วยเราขายในสินค้าของเราไงทุกคน ถ้าวันนี้นะเราหาคนมาช่วยเราขายได้บอกได้เลย เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แล้วเราก็จะไม่เหนื่อยด้วยนะจ๊ะ วันนี้คุณมีคนช่วยขายของของคุณแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วนะคะ ใครที่คิดว่าตอนนี้นะเหนื่อยเหลือเกินกับการขายของออนไลน์นะคะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะเราก็ควรที่จะขยายทีมของเราไปให้โตๆมากๆเลยเนาะวันนี้การขายแบบเดิมๆรูปแบบเก่าๆด้วยแบบขายคนเดียวรับมาคนเดียวตอบแชทคนเดียวนู่นนั่นนี่หรือว่าอาจจะไปจ้างทีมงานมาช่วยกันตอบแชทคือจริงๆอ่ะการที่เราจ้างทีมงานมาช่วย จ้างแอดมินมาช่วยตอบแชทเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่ข้อในการตอบโจทย์แล้วนะทุกคนยิ่งถ้าเราไปรับของมาเยอะๆทางที่ดีที่สุดก็คือการสร้างตัวแทนจำหน่ายมาช่วยเราขายนี่แหละทุกคนจะเป็นอะไรที่ work มากๆเลยนะ ยังไงนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ